มื้อนี้พี่ใหม่อบกระดูกหมูข้างกับขาไก่ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องกับตำบักหุ่ง นี่ เห็นบ่ แซ่บๆนำกันเด้อ คักๆพี่น้อง อบพี่ใหม่อบ ขาไก่ ขาไก่กับปีกไก่ เกือบไหม้พี่น้อง เกือบเข้าบ่ทัน มาเด้อ น้องลาตี น้องกลม น้องตุ้ย น้องใจ พี่ทอง มากินกับพี่ใหม่เด้อจ้ะทุกคน ลูกพี่อิ๋ว น้องไข่ มาเด้อ มาเด้อ ซิม ซิม ซิมให้เบิ่งซะก่อนพี่น้อง พี่ใหม่สิซิมให้เบิ่ง ซิม ข้าวเหนียวพี่ใหม่ ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามพี่ใหม่นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเนาะ บ๊ายบาย